พี่น้องเอ๋ยอย่าสุไล่ลืมถิ่มมูลมั่งอีสานเก่าอย่าสู่เผาหมอดเมียนเสียถิ่มบ่มีเหลือ บัดว่าเทือมือหนาสิพาเฮาให้เฮืองฮุงอีสานเฮาสิพุ่งไปหนากว่าเก่าหลังพี่น้องเอ๋ย10 นิ้วครูคีรีของผู้ขาขอกราบสวัสดีนะครับพี่น้องปองปายเบิดสู่คู่สู่คนครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนเข้าสู่รายการตามฮอยอีสานครับ ครับพี่น้องนะครับ มื้อนี้ผมกะสิพาพี่พาน้องนะครับ เอาปุ๋ยคอกนะครับ หรือว่าขี้งัวนะครับ มาให้ปลานะครับ ปกติเขาสิเอาลงสระก่อนปล่อยปลานะครับ เอาลงสระก่อนปล่อยปลาประมาณ7 มื้อนะครับ อันนี้ผมก็เอาลงไปแล้ว แต่ว่าก็สิเอามาลงอีกนะครับ มื้อนี้ผมก็เอามา3ถัง บ่หลายครับพี่น้องมื้อนี้ เอามาบ่หลายนะครับ นี่ครับพี่น้องถังซ้ำนี่แหละครับผมเอามานะครับ แล้วก็ใส่รถ พ่วงลูกทุ่งมาเลยนะครับ ถังดำหนึ่งกับอีกเข่งหนึ่ง ก็สิเอามาลงให้มัน หมักเป็นอาหารปลาตะเพียนขาวครับ เพราะว่าปลาตะเพียนขาวมันบ่ค่อยมีอาหารกินมันบ่มี อันนี้นะพี่น้องมันบ่มี ตะไคร่น้ำบ่มีจอกบ่มีแหนบ่มีหยังให้มันกินเลยนะครับ มีแต่ หญ้าซุ่มน้อยๆที่มันเกิดอยู่ฝั่งนี้มันก็ใส่เอาจน แปลนปุยรวยล่ะ นะครับผมก็เลยว่าสิเอาฝุ่นมาลงให้มันอีกนะครับ ผมเอาลงไปก่อนที่เอาปลาลงปล่อยนั่นมันก็น่าสิกินเบิดแล้วนะครับ ก็เลยสิเอาลงให้มันอีกนะครับ ตามหลักแล้วนะครับ ปุ๋ยคอกนี่ เฮาสิเอาลง ก่อน สิปล่อยปลานะครับก่อนสิปล่อยปลาประมาณ7 มื้อเด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก่อนสิปล่อยปลาประมาณ7 มื้อนะครับ สำหรับการใส่ปุ๋ยคอกเอาหมักไว้ในน้ำเลยนะครับ ให้มัน อันนี้ ให้มันเปื่อยว่าซั่นเถาะนะครับให้มันเป็นฝุ่น ซะก่อน นะครับปลามันจังสิกินดีแต่ว่าซุ่มที่ถ้าเราเอามาใส่ใหม่นี่ปลามันก็สิบ่กินนะครับพี่น้องมื้อที่4ที่5พุ่น ฝุ่นมันเริ่มเปื่อยปลามันจังสิกินนะครับ แต่ว่าที่ผมเอามานี่ มันมี พวกหนอนพวกอันนี้อยู่นำนะครับหนอนตัวน้อยๆขาวๆนะครับ เพราะว่ามันบ่แม่นขี้งัวสดบ่แม่นขี้งัวแห้งนะครับแบบว่า ขี้งัวประมาณ 4-5 มื้อ ซุ่มนี่นะครับผมบ่ได้เอาขี้งัวแห้งมาลงเลย ขี้งัวสดก็ เพียแก่แล้วพี่น้องบายแบบ อยากแง่ๆมือนะผมก็เลยบ่เอามานะครับ เลยเอาซุ่ม 4-5 มื้อสิบายสิบ่เหม็นแน่นะครับ ก็สิเอามาลงพอให้มันมีอาหารกินล่ะพี่น้องมันบ่มีอาหารกินนะครับ จ่อยเบิดเหลือแต่หัวยังว่าครับ ผมก็สิเอามาลงไว้เป็นหม่องเป็นหม่องนะครับ ให้มันไปเลือกกินกันเอาตั๊ว สาก็พังคู่มื้อครับ ขี้ตะปวกขาวจนพูนมามื้อใดก็ได้พี่น้อง โอ้ย จั่งวะ ว่ามันเต็งหัวปลาตายแล้วบ่บุ นี่พี่น้อง ปลามันเล่นอยู่นี่ครับ ถ้าพี่น้องสังเกตดีๆ หม่องอื่น ขี้ตะปวกมันสิย้ายอ้อมสาครับ แต่หม่องนี้นั่นมันสิเป็นวง เฮาก็สังเกตได้ว่าปลาส่วนใหญ่น่ะมันอยู่นี่นะครับ นี่ หม่องนี้ก็อยากเป็นดิน เป็นน้ำแบบขุ่นๆ นะพี่น้อง เพราะว่าใต้นี่มันมีหญ้านะครับ แล้วก็มีปุ๋ยคอกที่ผมเอาลงไปตั้งแต่แรกๆ พุ้น แต่น้ำหุงพุ้นนะครับ มันก็น่าสิมาอยู่นี่แหละพี่น้อง ผมว่า คิดว่าซื่อๆ นะ แต่ว่าก็คือสิแม่นอยู่ดอกครับ เพราะว่าหม่องอื่นมันบ่มีอันนี้ มันบ่มีหญ้านะครับ มันเป็นพื้นดินเอาโลด มันก็น่าสิมาอยู่นี่ล่ะ อันนี้ลงก็ลงบ่ได้เด้พี่น้อง ลงมันก็สิพังนะ ขึ้นก็ขึ้นบ่ได้ คันลงไปแล้ว ก็สิได้สาดบึ้มลงไปโลดตั๊วเนาะครับ สาดลงไปเลย เดี๋ยวผมสิตัดภาพให้ชมตอนผมเอาลงแล้วนะครับ ตอนผมเอาลงแล้ว ผมสิถ่ายให้พี่น้องเบิ่งอีกรอบหนึ่งครับ ได้ผลเกินคาดพี่น้อง ครับ ได้ผลเกินคาดเลยนะครับ ว่าแม่น 3-4 มื้อจั่งสิมากิน ปลาดุกซัดก่อนเลยครับ ปลาตะเพียนผมจักสิกินทันเขาบ่ มันมีหนอนนำนะครับพี่น้อง คือจั่งผมบอกนั่น มันมีหนอนนำนะครับ ปลาก็เลยกินดี ถ้าบ่มีหนอนนี่ ย้านแม่นแล้วเลยอยู่ผมว่า ถือว่าได้ผลนะครับ หว่านลงไป โอ้ แต่อยากหนักแหน่จักหน่อยครับ เจ็บแอวไปพุ้น กินคราวเดียวเบิดครับ เอาลงบ่หลายนะ มันต้องเอาลงเป็นรถ ถ้าแม่นตีเป็นสอบประมาณ 20 สอบพุ้นล่ะ คือสิสุดยอดเลยผมว่า อันนี้ก็ลงบ่หลาย แต่ก็ไคอยู่ครับ พอได้ให้มันมีแนวกินนะพี่น้อง มันบ่มีแนวกิน สาใหม่ครับ แหนเหนอก็บ่มี จักมันสิกินหยังอะนะพี่น้อง เด้อ เอาอันนี้มาลง โอ้ย พี่น้องก็คือสิแนมบ่เห็นโตปลาดอกเนาะครับ มีแต่ขี้ตะปวกเพิ่นแหม เอเล่เต็มหนองสาครับ พังเบิดพี่น้องเอ้ย เริ่มขึ้นมาบ่อนหลายแล้วครับ ผมให้อาหารไปแล้วมื้อเช้าเทื่อหนึ่งนะครับ เอาขี้ฝุ่นมาให้อีก คือสิคักปะโถบาดนี้ ท้องไข่อ่องป่องแอ่งแป้งว่าจักมามื้ออื่น นะครับ ก็คร่าวๆให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งคร่าวๆครับ อันนี้ก็จุดหนึ่งที่ผมเอาใส่ไว้นะครับ แต่ฝั่งนั้นบ่ใส่ดอก จ่งให้น้ำโตน น้ำก็ไหลดีดอกครับ แดดบ่แฮงปานใดก็ได้ ก็สินี่ จุดหนึ่ง จุดนี้มันมักมาเล่นนะครับ ปลาตะเพียนขาวก็ยังบ่ทันใหญ่ครับพี่น้อง 2 อาทิตย์ เฮาก็สิซ้ำซื้อมา แดดมื้อนี้ค่อนข้างสิแดดแฮงครับ ครับ มื้อนี้นะครับ ผมก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปสักก่อนเด้อพี่น้องเด้อนะครับ โอกาสหน้านะครับ ฟ้าใหม่หรือมื้อรุ่นพุ้นละนะครับ สิมาเฮ็ดคลิปให้พี่น้องเบิ่งอีกนะครับ สำหรับมื้อนี้ไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ สวัสดีครับ